ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คลัคนาราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้เราจะโฟกัสไปที่คนโสดค่ะ จะโสดสนิทนะคะ จะโสดแบบมีคนคุยนะคะ แต่ขอให้โสดละกัน สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมด ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางเอาลิงก์ใส่ไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ จะได้กดได้ง่ายๆค่ะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยกวางขอเปิดเรื่องราวความรักที่ผ่านมาของคุณก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วมุมมองความรักในตอนนี้ของคุณเป็นอย่างไรค่ะ ถ้าเกิดสิ่งที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถไปดู EP อื่นๆได้นะคะ กวางใส่ไว้ใน Playlist ค่ะ หรือว่าง่ายๆเลยก็คือในแคปชั่นด้านล่างค่ะ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่นะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วมันก็จะมีรายชื่อ มีรายละเอียดลงมาเลยนะคะมาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่6เหรียญค่ะ ก่อนหน้านี้กวางคิดว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณน่ะทุ่มเทมากๆเลยแหละ ทุ่มเทให้แรงกายแรงใจกับเขาหมดเลย ให้ เวลาเนี่ยให้กับเขาหมดเลยนะคะ แต่ดูเหมือนตัวเขาเนี่ยอาจจะมีความเย็นชามากขึ้น ตัวเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนไปแบบนี้ก็ได้ มีความเฉยเมยอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่2เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานก็ได้นะ แล้วมันคาราคาซังนะ เลิกก็เลิกไม่ขาด ยังคงวนเวียนอยู่ไปอยู่ในชีวิตของกันและกัน ตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้ให้แบบว่าหลักฐานหลักประกันชัดเจนว่าโอเค ภายใน3เดือนนะ เดี๋ยวเรามาให้คำตอบนะว่าเธอกับฉันเป็นอะไรกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบยืดเยื้อมาเป็นระยะเวลานานนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่ะ มีถ่านไฟเก่าของเขานะของเขาเข้ามาอาจจะเป็นของคุณก็ได้ ของเขาเข้ามานะ แทรกกลางระหว่างคุณกับเขา นะ ประมาณว่าเราทำดีให้กับเขาแทบตายเนี่ย แต่ดันแพ้ถ่านไฟเก่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่8เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอก่อนหน้านี้ ไม่มีความสม่ำเสมอเลยนะคะ แบบนั้นก็ได้ ต่อมาค่ะไพ่ Tower ทะเลาะกันบ่อยค่ะ แล้วทะเลาะกันแต่ละครั้งเนี่ยก็คือสร้างแผล อาจจะมีคำพูดที่เรารู้สึกว่าบาดใจก็ได้นะคะบางคนเนี่ย <laughs> ก็อาจจะมีการแบบลงไม้ลงมือก็มีนะนะมันก็เลยเป็นบาดแผลให้กับคุณนะคะต่อมาค่ะ ไพ่ Chariot นะคะคนที่คุณคุยค่ะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะหรือไม่ก็ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมค่ะหรือว่าเขากับคุณเนี่ยมีความคิดความเห็นค่อนข้างแตกต่างกันนะคะนิสัยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแบบนี้ก็ได้นะคะความนึกขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งค่ะไพ่ Tower นะความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้ค่ะอาจจะเลิกกันแบบกระทันหัน แบบทันหันคุณไม่ทันตั้งตัวเลยคือทุกอย่างมันเป็นมาแบบเรื่อยๆนะคะแล้วอยู่เขาเดินเข้ามาบอกเลิกเราเนี่ยทำให้คุณรู้สึกช็อกนะ แบบนี้ก็ได้นะคะนะหรือว่า อาจจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณไปพบเจอเกี่ยวกับเขาแล้วทำให้เรารู้สึกช็อกและทำให้ต้องเลิกลากันแบบนี้ก็ได้นะอ่ะต่อมาค่ะเป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะอัศวินถือดาบเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ตอนในช่วงแรกเนอะออกแนวรุก แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาแบบรวดเร็ว จนบางทีเราลืมศึกษานะเรื่องของ background ของเขาเรื่องของนิสัยใจคอลึกๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงมันเป็นอะไรที่แบบพัฒนาอย่างรวดเร็วมากๆเลยเขาอาจจะรุกเข้ามาหาคุณเข้ามาจีบคุณนะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่รุกเข้าไปจีบเขาแล้วความสัมพันธ์เนี่ยโอ้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคือประมาณว่า2 week เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าอยากได้เขาเป็นแฟนแหละ แบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่Queen of Swords นะคะเนี่ยมีการเปลี่ยนไปในเรื่องของลักษณะนิสัย ตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่อลุ่มอล่วยเนอะเป็นคนที่เอาใจเราดีนะคะเพราะว่ามีไพ่6เหรียญนะคะ เขาก็เอาใจเราดีเราถึงได้ทุ่มเทให้กับเขาไงถ้าเกิดคนนี้เขาไม่ได้ให้ใจคุณไม่ได้แบบทุ่มเทกับคุณคุณจะให้ใจเขาทำไมถูกไหมคะดังนั้นความรักความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้าที่คุณเจอค่ะเขาจะต้องทุ่มเทให้กับคุณคุณถึงรู้สึกว่า อันนี้มันปลอดภัยนะมันน่าจะไปต่อได้นะคะมันน่าจะมีอนาคตนะคุณถึงได้ทุ่มเทใจให้กับเขาแต่ปรากฏว่ามันพลิกล็อกค่ะมันพลิกล็อกนะนิสัยของเขาอะเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ นะคือคุยอะไรกันเริ่มไม่ค่อยเข้าใจค่ะหรือบางทีเราคุยไปแล้วนะเขาก็อาจจะแบบ มี against คือแบบว่าต่อต้านเราอ่ะนะคะต่อมาค่ะมีไพ่ The World ค่ะ The World ก็คือการสื่อสารแต่ละอย่างเนี่ยไม่ค่อยเข้าหูกันสักเท่าไหร่นะไพ่ The World เนี่ยก็อาจจะหมายถึง ความสัมพันธ์ที่ ส่วนใหญ่คุยกัน ใน Social network ใน Social media นะคะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันบ่อยสักเท่าไหร่ประมาณว่าเดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งหรือบางคนเนี่ยก็อาจไม่ได้เจอกันเลยก็เป็นไปได้คือเป็นรักออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะ ไพ่ The World เนี่ยก็คือไม่ค่อยเข้าใจกันค่ะ นะในลักษณะของคุณกับเขาเนี่ยคือมันมีความต่างแหละ แต่ต่างแบบ แทนที่จะพยายามเข้าใจกันใช่ไหมว่าในความต่างของแต่ละคนใช่ไหม แต่เมื่อเราต่างจากเขาอ่ะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเธอเป็นไรทำไมต้องต่างจากฉันอ่ะประมาณนี้นะคะนะอ่ะมาดูกันค่ะไพ่8ถ้วยนะคะ The World กับไพ่8ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของ การจบความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะเลือกจบมาเองก็ได้ ฉันแบบไม่ไหวแล้วอะกับความสัมพันธ์นี้ก็เลยเลือกจบมานะคะหรือว่าอาจจะเป็นที่ตัวเขาคนนั้นอยู่ๆก็มาจบความสัมพันธ์แบบกระทันหันโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือมันไม่มีทรายมันไม่มีอะไรบอกเลยนะคะแล้วคุณก็ช็อกไปเลยนะคะอ่ะมาดูกันค่ะใครที่มีสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะหรือว่าราศีอะไรที่กวางบอกไปเนี่ยคล้ายๆแบบนี้นะก็เดี๋ยวเราไปดูต่อกันค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์นี้จะกลับมาได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันไหมนะหรือว่าคุณจะมีใครใหม่เข้ามาหรือเปล่านะคะมีไพ่9เหรียญค่ะตามด้วย Hermit นะคะแล้วก็ The Sun ค่ะแล้วก็4ไม้ค่ะ Temperance ค่ะ คนโสดค่ะถ้าเกิดคุณหวังในเรื่องความรักครั้งเก่าอ่ะกวางคิดว่าหลายๆท่านเนี่ย อาจจะไม่ได้อยากที่จะหวนกลับไปแล้ว ไม่อยากที่จะหวนกลับไปแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นชีวิตอะไรที่มันค่อนข้างดีแล้วแล้วก็ตื่นรู้แล้วว่า การคบกับไอเนี่ยไปเนี่ยมันไม่ได้ให้คุณค่าอะไรกับเราเลยมันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับเราเลยนะ มันรู้สึกว่ามันมีแต่ความเสียเปรียบ มันเป็นแฟนกันมันเป็น couple กันเนอะมันจะต้องมีความแบบว่าเท่าเทียมกันใช่ไหมคะแต่บางครั้งเรารู้สึกเสียเปรียบมากเกินไปเราต้องเข้าหาเขาเราจะต้อง พยายามที่จะพูดคุยกับเขาเนี่ยแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้พยายามเข้าหาเราเลยนะคะณตอนนี้ค่ะกวางคิดว่าตัวคุณเนี่ยเริ่มรู้สึกดีมากขึ้นกับตัวเองนะคะเริ่มทำใจได้แล้วนะคะ เริ่มไม่อยากคือบางคนเนี่ยที่กวางบอกไปก่อนหน้านี้สถานการณ์จำได้ไหมว่าคุณอาจจะโดนบอกเลิกกระทันหันแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรณตอนนี้คุณอาจจะเริ่มรู้แล้วแหละว่าเพราะอะไรแต่ถามว่าพอรู้แล้วว่าเพราะอะไรก็ไม่ได้แบบ แล้วไงอ่ะใครแคร์ มันไม่ใช่ความผิดฉันในการที่เธอจะกลับไปหาคนเก่า หรือว่ามันไม่ใช่ความผิดฉันที่แบบฉันเป็นแบบนี้อ่ะ เมื่อก่อนเธอก็รักฉันแบบนี้ทำไมตอนนี้อยากให้ฉันเปลี่ยนแปลงหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึก ว่า มันหลุดพ้นน่ะ อันนี้มันก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าไพ่มันออกมาแค่ประมาณหน้าเดียวว่าหลายๆท่านเนี่ยหลุดพ้นจากความสัมพันธ์เก่าๆแล้ว นะคะมันเป็นอารมณ์แบบนั้นแล้วตอนนี้คุณก็มุ่งเน้นไปกับความสัมพันธ์ที่มันแบบจีรังยั่งยืนนะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวได้ไม่ใช่แบบมามาแล้วไปมามาหายหายแล้วก็ไม่ค่อยให้คุณค่ากับเรานักอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยไพ่ The Sun บางคนเนี่ย อยากที่จะมีลูกเนอะกับความสัมพันธ์เก่าแต่ว่าความสัมพันธ์เก่าเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากมีแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่า คุณกับเขาเนี่ยคบกันแล้วคุณเป็น ลูกติดเนอะแล้วเขาก็ไม่ให้ความสำคัญกับลูกของคุณที่มาด้วยนะแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ถามถึงว่าจะมีใครใหม่ไหมกวางคิดว่าณตอนนี้มันก็มีคนเข้ามาแหละถ้าคุณได้เดินทางออกไปข้างนอกบ้างได้พบปะผู้คนบ้างมันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะว่าอะไรไพ่ขึ้นมาไพ่9เหรียญคือไพ่ของความมีเสน่ห์ค่ะนะความมีออร่านะไพ่ The Sun ก็ความมีออร่านะคะนะคุณไปไหนก็มีแต่คนเขาอยากจะรู้จักพูดคุยในความสดใสของคุณในความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะดังนั้นค่ะในตอนนี้ถ้าใครคนไหนที่ยังคงเศร้าอยู่กับความรักครั้งเก่าอยู่ เราต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วนะ เปลี่ยนตัวเองให้สดใสแล้วนะ เปลี่ยนตัวเองให้สดใสแบบเด็กๆแบบนี้ค่ะ นะแล้วคุณจะได้พบรักครั้งใหม่เร็วๆนะคะถ้าเกิดไพ่อะเวลาที่คุณไปดูไพ่เนอะ แล้วถ้าเกิดมันทำนายออกมาในแบบว่าไม่ดีนะคะเราก็ต้องทำอะไรที่มันสวนทางกับไพ่นะคะ นะจะสมมติว่าเขาบอกว่าให้ระวังสุขภาพนะคุณจะแบบเจออุบัติเหตุแบบนี้ใช่ไหมคะเราต้องดำรงชีวิตยังไงคะไปเที่ยวเยอะเยอะเยอะขับรถแบบว่าดื่มเหล้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องทำสวนทางกับที่ไพ่บอกก็คือเราก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวเองนะคะ แบบไม่ประมาทอะไรแบบนี้ ถูกต้องไหมคะนะดังนั้นน่ะความรักความสัมพันธ์ที่กำลังเข้ามาเนี้ย มันก็มีแหละไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะอาจจะเป็นคนที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่รู้จักผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านทางออนไลน์นะคะอีกแล้วนะ คนคนนี้เขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณ5ปีถึง10ปีก็ได้นะคะตรงนี้กวางยังไม่อยากที่จำกัดความมากนักว่าจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่านะเพราะว่านี้มันเป็นดวงโดยรวมเนอะ แล้วก็มีโอกาสค่ะที่คนคนนี้อาจจะผ่านในเรื่องของการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะว่าเขาคนนี้เข้ามาแล้วจะทำร้ายจิตใจคุณไม่นะคะกวางคิดว่าเข้ามาแล้ว จะทนุถนอมคุณเป็นอย่างดีค่ะเพราะคุณเป็นคนที่มีค่า คุณเป็นคนที่มีค่านะไพ่นี่มีกี่เหรียญเอ่ยมี9เหรียญใช่ไหมคะ แล้วไพ่มันเต็มแม็กเท่าไหร่10เหรียญดังนั้นคุณเป็นคนที่มีค่าไหมคุณเป็นคนที่มีค่านะ นะคุณควรที่จะได้รับการดูแล นะคะ แล้วกวางจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกล่ะ ไพ่ The Sun นะก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ฉายส่งฉายแสงนะอ่ะก็เอาเป็นว่าในช่วงระยะเวลานี้ก็รักษาเนื้อรักษาใจนะคะนะแล้วก็ เตรียมใจรับกับ คนรักใหม่ นะคะอ่ะแต่ถ้าเกิดถามกวางว่าเขาคนนั้นคิดถึงคุณไหมกวางก็ต้องตอบเลยค่ะว่าเขาคิดถึง เขาคิดถึง ยิ่งคุณดีได้มากเท่าไหร่เขายิ่งอยากกลับมาจากในไพ่บอกนะ ยิ่งอยากกลับมาคุณ รู้สึกสดใสมากเท่าไหร่นะบางทีเขาแอบมาส่องคุณด้วยนะ แล้วแอบส่องให้เห็นไปเลยว่าเขามาส่อง นะคะถ้าคุณอยากให้เขากลับมานะคะอยากให้เขารู้สึกว่า เราแบบแข็งแรงเข้มแข็งแล้วเราก็ต้องทำให้เราเข้มแข็งจริงๆนะคะอ่ะในเมื่อมีคนเข้ามาเนอะดังนั้นกวางก็จะเปิดไพ่ในลักษณะ ของเขาว่าคนใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะนะเมื่อกี้กวางบอกไปแล้วเนอะว่าจะเจอผ่านทางออนไลน์เนอะหรือไม่ก็ผ่านทางการเดินทางไกลอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะตามนั้นอ่ะเดี๋ยวกวางขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูลักษณะของคนใหม่ดีกว่าค่ะว่าเขามีลักษณะเป็นยังไงอะไรยังไงนะ อันนี้ที่กวางเปิดเนี่ยกวางยังไม่อยากให้โฟกัส มากนักเนอะนะยังไม่อยากให้โฟกัสมากนักอะไรถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาก็อยากให้เปิดใจไว้ก่อนแล้วกันนะคะอันนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงเนอะมาดูกันค่ะใบแรกกวางจะเปิดทั้งหมด10ใบนะคะเขามีผมแบบผมแดง อาจจะเป็นฝรั่งผมแดงก็ได้นะคะ นะหรือว่าเขาอาจจะแบบไป dye hair มานะต่อมาค่ะ ริมฝีปากอมชมพู นะคะต่อมาค่ะ เขาอาจจะมี skin condition ก็คืออาจจะมี แบบผิวด่างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็คือชอบใส่แต่งตัวฉูดฉาดสีเป็นสีสีอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ Hazel Eye อันนี้คือออกแนวแบบไม่ใช่คนไทยเลยเนี่ยที่กวางเปิดไพ่มาแต่ละใบเนี่ย นะเห็นไหมก็เลยยังไม่อยากให้แบบเพราะบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นสเปคเอเชียเนาะไม่ชอบคนต่างชาติอย่างกวางชอบแบบคนเอเชีย <laughs> ไม่ชอบต่างชาตินะคะอ่ะ Hazel Eye ก็คือตาแบบสี Hazel สีแบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่า ผมอ่ะ ผมดัด ผมแบบ curly อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะอยากโศกก็ได้อยากโศกก็ได้นะ ต่อมาค่ะก็คือ หน้าอกหน้าใจคือตุ้มตามนิดนึงนะคะ หน้าอกหน้าใจตุ้มตามถ้าอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคุณผู้ชายเนอะแต่ว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงแล้วเจอผู้ชายอกตุ้มตามก็ได้นะก็คือแบบคือเล่นเล่นหน้าอกใช่ไหม นะคะ ต่อมาค่ะก็คืออาจจะมีหนวดมีเคราบนใบหน้านะคะ ต่อมาค่ะ มีตาสีเขียวเห็นไหม ไพ่อันนี้ที่ขึ้นมานะคะคุณขาออกแนวฝรั่งหมดเลยค่ะ นะ ต่อมาค่ะบลอนด์อีกผมสีบลอนด์นะเธอคนไทยจะผมสีบลอนด์ไหมล่ะ <laughs> <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้ก็ดูขำๆเนอะดูแบบว่าเพื่อความบันเทิงนะคะเผื่อใครสเปคฝรั่งหรือแบบชอบสายฝอเนอะอ่ะอันนี้ก็ จบไปแล้วจริงๆแล้วกวางอยากจะเปิดไพ่ character ด้วยนะแต่กลัวว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามกวางนะอย่าลืมกดติดตามนะเพราะว่าจะครบ 10,000 แล้วเดี๋ยวกวางจะมีของมาแจกแต่กวางก็ยังไม่รู้ว่าจะแจกอะไรอยากจะแจกแบบ voucher นะเพราะว่า รู้สึกว่าเป็นคนเลือกของขวัญไม่เก่ง <laughs> นะคะ อ่ะเดี๋ยวกวางก็ขอตัวลาไปก่อนส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางไปแล้วค่ะบ๊ายบาย